One Day Walk วันนี้นะคะ จะเป็น One Day Walk แบบใหม่ล้วนๆ เราจะไม่ทำในสิ่งที่เราเคยทำเลย สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือออกกำลังกาย เรนนี่กับพี่หยงไม่มานะคะ แต่ตุ๊กก็บอกว่าไปเลือกออกกำลังกายตอนบ่ายก็ได้ หลังจากที่ตุ๊กเดินออกกำลังกายกับจินไปสักพักนะคะ ก็กลับมาบ้านแล้ว เช้านี้เราก็จะมีเบเกิลครีมชีสเนยถั่วผลไม้
That's so cool.
แล้วก็ซีเรียลโกโก้ครันช์รสช็อกโกแลต เป็นรูปทรงพี่หมีโกโก้นะคะเขาทำมาจากธัญพืชไม่ขัดสี เขามีถ้วยเฉพาะสำหรับใส่ซีเรียลด้วยนะ ตุ๊กชอบมากอะเวลาเขามีอะไรแบบนี้ ใครที่ชอบโกโก้ครันช์นะคะ ตอนนี้เขามีแพ็กเกจใหม่ลาย Transformer ด้วย เจอภาชนะที่ถูกใจก็ทำให้เรากินอาหารเช้าได้อร่อยขึ้น จากที่อร่อยอยู่แล้ว หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จนะคะ เราก็มาทำ normal routine ของเราก่อน ให้อาหารแมว พาหมาไปเดิน ซ้อมเปียโน อ่านหนังสือ ดูทีวี เดี๋ยวกินข้าวกลางวันเสร็จเราจะออกไปทำกิจกรรมใหม่ข้างนอกกันค่ะ ก่อนออกไปเรนนี่ก็บอกว่าขอแพ็คของนิดนึง
จะไปปีนผา
เวลาที่ตุ๊กทำ What's in my bag กับลูกอะลูกมีของในกระเป๋าเยอะกว่าตุ๊กอีก ถึงแล้วนะคะสถานที่ที่เราพาเด็กไปวันนี้ นั่นก็คือการพาเด็กไปปีนผาจำลอง แค่ตุ๊กมองดูอยู่ข้างล่างตุ๊กก็ไม่กล้าปีนขึ้นไปแล้วอะนับถือใจมาก มันสูงมากเลยอะจิน หลังจากปีนผาเสร็จนะคะ ก็พาจินมานวดกระดูก ระหว่างที่รอจินนะคะตุ๊กก็พาเรนนี่ไปเดินที่ดองกี้เรนนี่เขาชอบเพลงดองกี้มากเลยอะใครเคยเดินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเพลงมันติดอยู่ในหัวบ้างไหมมื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็มาจบที่ร้านไก่ทอดยามาจัง วันนี้ถือเป็นวันที่เราได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่ไม่ได้อยู่ใน normal routine ของเรามาก่อนนะคะแต่ว่าการออกไปเดินตอนเช้าแล้วก็การปีนผา มันทำให้รู้สึกดีมากเลยอะจบแล้วค่ะ one day walk เดี๋ยวคราวหน้าจะพาเด็กๆไปทำอะไร เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ